หญิงไม่อยากให้พจน์อยู่ในบ้านหลังนี้ หญิงก็บอกเขาดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องทำรุนแรงเลย ถ้าคุณหญิงรังเกียจพจน์นะ
นี่นี่นี่โยมมิ่งน่ะก็ทำบุญมา ให้ไปซื้ออาหารหมาให้หมาในวัดเขากินเนี่ย สิฉันกับมันมีอยู่ร้อยเดียวเท่านี้จริงอ่ะเผื่อว่าเออโยมดมเอาเป็นค่าน้ำมันเอาไว้ถูไถพอลากพอจูงรถกลับถึงบ้านได้นะ คงจะพอได้บ้างอ่ะ
ร้อยบาทเนี่ยหลวงพ่อเอาไว้ซื้อข้าวให้หมากินนะครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยกับลูกน้องก่อนแล้วกัน
รูปหล่อขอบคุณมากนะ ถ้าพี่ไม่ได้รูปหล่อช่วยเอาไว้เนี่ยพี่ต้องตายแน่ๆเลยอะ
เมื่อสั่งเสียกันเรียบร้อยแล้ว อาตมาก็อยากจะ ให้นางพลอยอ่ะนะ เข้ามาอยู่ในหม้อนี่ซะ เพื่อจะได้มาสงบสติอารมณ์ แล้วทุกอย่างเรื่องมันจะได้จบๆกันสักทีหนึ่ง
ออกไปเถอะหลวงพ่อ อย่าคิดเรื่องที่จะจับฉันลงหม้อเลย ไม่อย่างนั้น ฉันจะจับหลวงพ่อลงหม้อแทนฉัน
อ๋อเวรแล้วกูซวยแล้ว ไปไหนแล้ว อยู่ในสายสิญจน์นี่นะอย่าออกไปไหนนะ
มีมีอะไรสวยจริง
เวรแล้ว
ลูกของพ่อ